โอเคทุกคน วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะ JLPOM นะ โอเค วันนี้ผมจะมาสุ่มเป็นตัวของคัมภีร์ทั่วไปนะ โอเค ก่อนอื่นก่อนจะรับชมคลิปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ โอเค นี่ตัวนี้นะคัมภีร์ทั่วไปตัวนี้ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตรงหน้าเกมเลยนะ ตรงหน้าสุ่มกิจกรรมเลย ไป นี่นะทุกคน รางวัลใหญ่จะเป็นสกิน4ตัวนี้นะ นี่โอมา โอเค แล้วก็4ตัวตามนี้เลยนะทุกคน ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ 701 คัมภีร์นะ สุ่ม1ครั้ง10อันนะไปเดี๋ยวไปสุ่มทีละอันก่อน อ่ะ อันแรก โอ้โห อันที่2โอ้โหมันยังไม่ได้อยู่ดี 3โอ้โห ไปที่4เลยครับ โอ้ทุกคน ผมว่ามันได้ยากมากเลยว่ะ อ่ะ ต่อไปผมจะสุ่มทีละ10อันแล้วนะทุกคน จนกว่ามันจะหมดเลย โอเค ไป ผมจะสุ่มแบบเร็วๆนะทุกคน กว่าจะได้เลยกำลังดูดิ ผมต้องวาดยังไงเนี่ย ดูดิ ดูดิทุกคน ขนาดไม่วาดก็แล้ว วาดก็แล้วยังไม่ได้เลยทุกคน ดูดิ โอ้ต้องเข้าใจเนาะ มันเป็นของฟรีเดี๋ยวเนาะ ใกล้หมดแล้วอะเหลือเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย200กว่าปะโอ้โห อีก3ครั้งทุกคน อีก2ครั้ง ครั้งสุดท้ายทุกคน หมดตี้เลย ไม่เหลือสักอัน โอ้โห สกินที่วางไว้ทุกคน ดูดิ ไม่ได้สักอันเลย สำหรับของที่สุ่มมาก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน โอเค อีกอย่างมันเป็นของฟรีด้วยเนาะ ต้องเข้าใจ โอเค ก่อนจะลากันไปทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะ บ๊ายบายทุกคน